Jimin บี ที เอส อัปเดตอาการเกี่ยวกับวีหลังวิดีโอคอลนานถึง สอง ชั่วโมง สวัสดีทุกคนนะคะหนุ่มวง บี ที เอส ต่างก็สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆ เกี่ยวกับอาการของหนุ่มคิมแทยองค่ะ หนุ่มหล่อสีมิติแห่งบังทันโซยอนดัน เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทางพี่ชูก้า พี่นัมจุน และจีมินค่ะ ได้มาที่ วี แอป เพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆ นานๆทีนะคะ ที่หนุ่มๆจะมาเปิดไลฟ์ด้วยกันแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ แฟนๆ นะคะ ต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นจีมินนะคะ ปรากฏตัวครั้งแรก หลังจากที่เขาหายจากโควิด สิบเก้า และผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบร่วมด้วยโชคดีค่ะที่จีมินมาอัปเดตอาการให้กับแฟนๆนั้นได้ทราบนะคะ โดยเขาก็บอกว่าเขาโอเคและออกกำลังกายได้ สองสาม วันหลังจากที่เขาได้ฟื้นตัว ในระหว่างที่ออกอากาศสดค่ะ จีมินยังได้มาอัปเดตให้กับแฟนๆนั้นนะคะ ได้ทราบอาการเกี่ยวกับวีว่าเขานั้นได้ทำอะไรบ้าง วีได้อธิบายนะคะว่าเขาได้พูดกับจีมินเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่เป็นอะไร ตามที่คาดไว้ค่ะ อาร์ เอ็ม มีความคิดเกี่ยวกับอาร์มี่และได้ถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างอาจริงดิ เขามีความรู้สึกเบื่อในช่วงกักตัวไหม เขาสบายดีไหม โชคดีนะคะ ที่จีมินนั้นสร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆว่า เขาทำได้ดี เขาทำได้ดีครับ เขาไม่เป็นไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็ทำให้แฟนคลับนั้นมีความมั่นใจนะคะ สบายใจเมื่อได้ยินข่าวดีจากจีมินค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่ารักนะคะ ที่หนุ่มจีมินและแทยองนั้นได้พูดคุยกันนานถึง สอง ชั่วโมงด้วยกัน เหล่าอาร์มี่นะคะ ต่างก็ปลื้มใจประทับใจเกี่ยวกับมิตรภาพนะคะ ของเพื่อนซีแทยองและจีมินได้ อย่างไรก็ตามค่ะ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่สมาชิกอัปเดตอาการเกี่ยวกับวีค่ะ ในระหว่างที่ออกอากาศสดของพี่เจโฮปนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเขา พี่เจโฮปนะคะ ได้บอกข่าวดีกับแฟนๆว่าแทยองไม่เป็นอะไร เขาแข็งแรงดี สมาชิก บี ที เอส ทุกคนแข็งแรงดีสบายดีนั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ